เมื่อวันที่ 3 เมษายน 2563 มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.นิวัฒน์แก้วประดับ อธิการบดี มอบกล่องฆ่าเชื้อโรคในธนบัตรให้กับศูนย์แพทย์ทหารบกค่ายสิรินธร โดยพันเอกนายแพทย์โชคชัยขวัญพิชิต เป็นผู้แทนรับมอบ เพื่อส่งมอบให้กับโรงพยาบาล 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ นำไปใช้ประโยชน์ลดการแพร่ระบาดของเชื้อโรคโควิด-19
เรื่องอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ผมคิดว่าหลายที่คงมีความจำเป็นนะครับเพราะว่าเป็นเรื่องของการป้องกันเพื่อไม่ให้บุคลากรทางการแพทย์เนี่ยมีการติดโรคขึ้นมานะครับซึ่งจะทำให้ลดทอนกำลังคนลงไปทำให้อุปกรณ์ในเชิงพวกนี้จะมีส่วนช่วยได้อีกเยอะนะครับในการที่ช่วยทำให้แพทย์เนี่ยทำงานกับคนไข้ได้ง่ายขึ้นและมีความปลอดภัยขึ้นวันนี้ได้รับความเมตตาจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับในเรื่องของ ผลิตภัณฑ์ที่เป็นนวัตกรรมนะครับในเรื่องของกล่องที่จะสามารถจะไปนำไปฆ่าเชื้อ พวกธนบัตรหรือว่าพวกแมสนะครับเพื่อจะให้โรงพยาบาลต่างๆนะครับซึ่งทางผมเนี่ยวันนี้เนี่ยก็ตั้งใจว่าก่อนที่จะกลับไปทำงานช่วงบ่ายเนี่ยผมก็จะแวะไปที่โรงพยาบาลจะนะเทพาโรงพยาบาลโคกโพโรงพยาบาลหนองจิกแล้วก็โรงพยาบาลยะรังครับแล้วก็จะรีบที่จะไปนำแจกจ่ายตามที่ต่างๆนะครับเพื่อให้แต่ละที่ได้นำไปใช้ประโยชน์โดยเร็วที่สุดครับ